เจ้าแม่โรงแรมอย่าง Aom Gen X ก็ต้องพามาคาเฟ่ที่แบบว่ามีเอกลักษณ์หน่อยนะคะ
จะไม่ลง ถ้าสมมติว่าพวกอาร์ตอะไม่อยากเรียนมหาลัย อยากจะแบบออกมาทำงานเลยอ้อมมาเป็นแบบ Gen X อะจะคิดเห็นยังไง
นายกบรรหารอย่างเงี้ยท่านยังไม่ได้จบปริญญาตรีนะอย่างเงี้ย
รอ นี่มันแม่ในอุดมคติของวัยรุ่นชัดๆเลย
ใช่แล้วก็เราลองคิดดูว่าธุรกิจไหนที่จะเหมาะกับหนูแล้วก็เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย เราจะทำให้สวนของพ่อแม่เราเนี่ยร่ำรวยขึ้นมาได้ยังไง
ยังไงเอ
เออ
อ การถ่ายรูปกันนี่สถานที่มันสวยขนาดนี้
สอนแม่อ้อมโพสท่าสไตล์ Gen Y สวัสดีค่ะทุกคน
ได้
Aom Gen X วันนี้พามาเที่ยวสยามค่ะ พามาพบกับน้อง Gen Y นะคะ รุ่นลูกค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องอาร์ตนะคะ
พี่อ้อมจะเป็นคนแนะนำตัวให้อาร์ตหรือให้อาร์ตแนะนำตัวให้พี่อ้อม
อาร์ตแนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
อาร์ตแนะนำตัวเอง สวัสดีครับ ArTteech Channel นะครับผมจาก YouTube Channel นะฮะ ก็มีเพจด้วยแต่ว่าเพจไม่ค่อยได้ลงแล้วนะฮะ ก็จะลงแค่ใน YouTube เป็นหลักนะครับผม ตอนนี้ก็มากับพี่อ้อมนะฮะ ก็ด้วยความที่เรานะฮะเป็นวัยรุ่นสยามนะครับ เราก็ต้องมาที่ เอ้ย เป็นวัยรุ่นกรุงเทพ เออ เราก็ต้องมาที่สยามอย่างนี้เออ
เอ อใช่ วัยรุ่นกรุงเทพเขามาเที่ยวสยามกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนละเจนก็เล่นด้วยกันได้ค่ะ
เออ เออ นี่ไงแฮชแท็กที่เราเตรียมกันมาพี่อ้อมตอนนี้เราจะมาทำอะไรอะ
ทุกคนมาเที่ยวอะไรคะ
อ่ะวันนี้ก็อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้คือแบบถ้าเป็นวัยรุ่นนะก็ชอบแบบนั่งทำงานอยู่คาเฟ่อะไรเงี้ยเออตั้งแต่สมัยแบบเรียนออนไลน์มาอะไรเงี้ย
อ่า แล้วก็มาถ่ายรูป
ถูกต้องประเด็นที่สำคัญก็คือคาเฟ่ที่เนี่ยเขาบอกว่ามีความเป็นเกาหลีมาก
ใช่ไหมก็
ก็คือเหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทยอะประมาณเนี้ยเออ feel ที่เรามาวันเนี้ย
และอาร์ตเขาก็ทำผมสีทอง
เอาเราจ้า
ทรงแบบเกาหลีมาเลย
ปกติมันสีดำ
ปกติสีดำออกน้ำตาลน้ำตาล
เออ ยังไงก็รบกวนทุกคนไปดูในช่องผมด้วย
แล้วก็
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
รบกวนช่องของอาร์ตนะคะก็มาดูแม่
เออ ไม่ออมด้วย
<laughs> แม่อ้อม Aom Gen X ได้นะคะ
เออ Gen X กับ Gen Y นะครับ เดี๋ยวจะมี Gen Z มาด้วยนะ
กดติดตามเลยนะคะ
เออ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มากันแค่สอง Gen มันมี Gen Z มาด้วยเออ
ใช่แต่เรา
เราดู Gen Z แต่ว่าขออุบไว้ก่อน เอ
อ่าเราเรามาเปิดกันที่คาเฟ่เก๋ๆมุมมุมถ่ายรูปปังๆ
อ ถูก เพราะว่าตอนนี้คือ ถูกต้องที่ที่มาวันนี้ก็คือเราต้องมาถ่ายรูป และอีกอย่างหนึ่งก็คือร้อนมากแล้วพี่อ้อม เราเราเราไปข้างในกันไหม เราไปกินน้ำกันไหม
ไป ถึงแล้วนี่ค่ะ ทุกคนคาเฟ่เขาจะไม่ใหญ่มากนะคะแต่ว่าสีสันเขาน่ารักมากเลยออกสีชมพูชมพูหวานหวานเกาหลีเกาหลีเหมาะกับวัยของน้องอาร์ตมากเลย
ก่อนอื่นคือขอน้ำก่อนตอน
หิวน้ำมากร้อนร้อนร้อน
หิวน้ำมาก
order here แล้วแบบว่าการดีไซน์ของเขาอะค่ะจะออกสไตล์เหมือนเป็นโรงแรมมีกุญแจอยู่ข้างหลังแล้วตรงเนี้ยเหมือนเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินอย่างนั้นนะคะ
ถูกต้อง
แหมเจ้าแม่โรงแรมอย่าง Aom Gen X ก็ต้องพามาคาเฟ่ที่แบบว่ามีเอกลักษณ์หน่อยนะคะ
จะไม่ลง นี่นี่ถึงตาเราแล้วถึงตาเราแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรแนะนำบ้างครับอร่อยทุกเมนูว่างี้
Non coffee ค่ะ อ๋อ นี่
นี่
ก็เอาช็อกโกแลต after school แล้วกันค่ะ
ผมเอาแบบสดชื่นสดชื่นแบบสมูทตี้ โอเคครับ
ระหว่างรอเครื่องดื่มนะคะ เราก็มานั่งคุยกันก่อนค่ะ อาร์ตมีอะไรจะถามแม่อ้อม
มีมีมีจะถามเยอะก็ด้วยความที่แบบก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาพูดถึงคอนเซ็ปต์ช่วงนี้ก่อนก็คืออะไรคนละ gen เล่นกันได้ไงเออคือผมกับพี่อ้อมอะรู้จักกันจากการที่เราแบบได้ร่วมงานกันเนาะเนี่ยคือคนละ
เออ
gen จริงๆเนี่ย Gen Y เนี่ย Gen Z เอ้ย Gen X
Gen X
เออ
อาร์ตอะ Gen Y ก็จะเป็นรุ่นลูกแล้ว อายุใกล้เคียงกับลูกสาว แก่กว่าลูกสาวแค่ สองสาม ปี
เดี๋ยวพูดว่าแก่จริงเหรอ
ไม่ใช่แก่ไม่ได้แก่แต่ว่า
อ๋อไม่ได้แก่
หมายถึงว่าอายุมากกว่าลูกสาวสามปีเอง ถือว่าเป็นรุ่นลูก
ว้าว เออก็เป็นลูกพี่อ้อมนะครับอยากที่จะให้ทุกคนเห็นแหละว่าจริงๆแล้วคือแบบคนละ gen นะเราสามารถแบบเป็นเพื่อนกันได้แบบเล่นกันได้สนุกกันได้อย่างพี่อ้อมเงี้ยผมบอกเลยเลยว่าแบบเป็น Gen Z ที่แบบใครก็อยากได้เป็นแม่อะเออเอาจริงๆดูดูดูการแต่งตัวเขาดูการแต่งตัวเออไม่ธรรมดา
ว้าว เลี้ยง กาแฟไงที่คาเฟ่วันนี้
เออ
<laughs> เขาอะดังแล้ว
ยัง
พี่อ้อมก็เลยจะเกาะน้องอาร์ต
ไม่ได้เราต้องไปด้วยกันพี่อ้อมเออเราก็เป็นแม่ลูกกันนี่แหละก็ย้อนกลับมาแล้วกันก็ด้วยความที่แบบอ่ะก็เนี่ยคืออาร์ตเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยแล้วก็แบบไม่ค่อยได้มากรุงเทพเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วพอมาอยู่ที่กรุงเทพอ่ะก็รู้สึกว่าแบบคาเฟ่สถานที่เที่ยวอะไรเงี้ยเยอะสยามอ่ะมันก็เป็นจุดศูนย์กลางของแบบวัยรุ่น วาย ทู เค อ่ะเนี่ย Gen Y Gen Z คือทุกคือสยามอ่ะไม่ใช่แค่จะแบบเป็นศูนย์กลางของ
ใช่ เลย
Gen Y หรือ Gen Z หรือ Gen Alpha อะไรคือแบบ Gen ทุก Gen อ่ะสามารถมาได้หมดเลยเนี่ยดูดิดูตัวอย่างดิ
มาเรียนพิเศษ
อ่าความหลังล่ะ
อ่า สมัย สมัย Gen X อย่างแม่อ้อมก็มาเรียนพิเศษ แล้วก็เดินสยาม
เออ เปลี่ยนไปเยอะไหมเนี่ย
แล้ว มากินอาหาร มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
เออ
คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มานานๆ เราก็จะรู้สึกว่าเปลี่ยนไป แต่ว่ามาบ่อยก็จะรู้สึกว่าไม่เปลี่ยน เพราะว่าแม่อ้อมมาทำงาน มาเดินสยามเหมือนกัน มาช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่สยามเนี่ยมีทุกอย่าง เขาจะมีคาเฟ่สวยๆ เพราะว่านักนักท่องเที่ยวก็ชอบมาถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันด้วย
ร้านนี้ก็เกาหล
เกาหลีคือเหมือนไม่อยู่คนที่เวลาที่คนมาถ่ายรูปอ่ะเขาจะทำเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ไทยเขาเหมือนกับทำแบบไปอยู่เกาหลีอยู่แบบเออ
ีแบบว่า อ่า เห็นป่ะเมื่อกี้ ประตูทางเข้าก็เหมือนแบบว่าโรงแรมที่เมืองนอกอ่ะ
ตู เออนั่นแหละ
ที่เป็นหมุนๆแบบเนี้ยเพราะว่าเขาจะกันลมไงคะที่เมืองนอกเนี่ยอากาศหนาวลมแรงช่วงหน้าหนาว winter เนี่ย
อินเสิร์ตภาพแบบตึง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 
ก็จะมีแบบลมแรงมีหิมะอะไรอย่างเงี้ยประตูเขาก็เลยต้องเป็นแบบนี้เป็นหมุนหมุนหมุนพอคนเข้ามาแล้วมันก็ปิดลมก็เข้าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะนี่นี่ไปต่างประเทศมาบ่อยหรือเปล่าครับทำไมแบบรู้รู้เยอะเหลือเกิน
ไม่เคยไป <laughs> ไปค่ะก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างนะคะ
<laughs> ไปเออไป อ่าครับผม
ที่ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโรงแรม
เป็น feel feel อย่างนี้เลย
ก็ feel อย่างนี้เลยคือจริงๆถ้าเป็นเมืองหนาวอะค่ะยุโรปหรือว่าอเมริกาก็มีช่วงอากาศหนาวก็จะโรงแรมก็จะเป็นประตูอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเกาหล
อืมประตูแบบหมุนๆอย่างเงี้ยเหรอ
ี ใช่ค่ะจะได้กันลมช่วงอากาศห้นาว
เฮ้ยความรู สูตรนี่การที่ Gen X มาอยู่กับ Gen Y มัน perfect มากเลยคุณเนี่ยได้ความรู้ไปด้วยนะเนี่ยเออแล้วดูเนี่ย artist อีกสามารถไปสอนคนอื่นได้ด้วยโอ้โหพี่ออมนี่มันแบบ
ใช่ เพราะว่ารายการ
เป็นคนละ gen มันเล่นกันได้จริงๆนะ
รายการ Aom Gen X แล้วก็ ArTteech เนี่ยนะคะ มีทั้งความสนุกและก็สาระด้วย
เออความเออไม่ได้แบบไม่ได้มันเราก็แก๊กไปวันๆเรามีความรู้ด้วยถามต่อเออในเมื่อเราแบบมาพูดถึง
อยากรู้อะไรอีก
Gen X Gen Y แล้วถ้าสมมติว่าเราก็มีลูกเงี้ยอะ
มีลูกสองคนค่ะ
มีลูกสองคนถ้าสมมติว่าลูกอะ
ไม่ได้มีสองลูก อาร์ตมีสองลูก <laughs>
แรงมากก็สองลูกก็อันนี้ไงก็
ก็ส้มมา
ลูกกระตา หัวขาวลูกสะบ้า
เออ หัวไวหัวไว
ถ้าสมมติว่าพวกอาร์ตอะเป็น Gen Y ใช่ป่ะไม่อยากเรียนมหาลัยอยากจะแบบออกมาทำงานไม่อยากเรียนมหาลัยอยากจะแบบออกมาทำงานเลยเงินได้ทั้งแบบประสบการณ์เยอะกว่าเลยอ้อมอะเป็นแบบ Gen X อะจะคิดเห็นยังไงจะสนับสนุนไหมหรือว่าแบบมีความเห็นยังไงครับ
พี่อ้อมมีความเห็นให้กับผู้ชมนะคะสองความเห็นมีสองทางเลือกคือสำหรับคนที่อาจจะมีเงินมีทรัพย์สินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เดือดร้อนนะคะลูกจะเรียนสูงแค่ไหนจะใช้เงินแค่ไหนอย่างเงี้ย
อ่า นี่มันแม่ในอุดมคติของวัยรุ่นชัดๆเลยนี่มันแม่ในอุดมคติของวัยรุ่นชัดๆ
ใช่แล้วก็ เราเงี้ย ใช่แล้วก็ ต้นทุนเนี่ยไม่ได้หมายถึงเงินเสมอไปนะคะ
ครับผม
ต้นทุนทางความคิดค่ะไอเดียมีไอเดียธุรกิจไหมลูกถ้าหนูอยากจะยังไม่อยากเรียนมหาวิทยาลัยอยากจะทำงานเลยคือจริงๆอ่ะพ่อแม่ชอบอยู่แล้วที่ลูกอ่ะมีความตั้งใจที่อยากจะหาเงินด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยคือพ่อแม่ก็ดีใจที่ลูกอ่ะมีไอเดียมีความคิดที่จะหารายได้ให้กับตัวเองทีเนี้ยในส่วนของฝั่งพ่อแม่ค่ะเขามีทรัพย์สินมีอะไรอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งอ่ะเขาก็อยากให้ลูกเรียนให้จบก่อนอ่า ทีเนี้ยเขาอาจจะจูงใจใช้กุศโลบายว่าหนูมีความคิดมีไอเดียอะไร
หนูก็ทำงานไปด้วยเรียนด้วยดี
อ่าลองคิดดูว่าธุรกิจไหนที่จะเหมาะกับหนูแล้วก็เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายแล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยดีไหม
ตัวอย่างเช่นการทำ
อ่า
YouTube การทำ TikTok การ
ใช
รับรี่วิวในโซเชียลอะไรเงี้ยสามารถแบบต่อยอดธุรกิจได้นะจริง
อันเนี้ย ใช่เลยเช่นถ้าหนูมีต้นทุนไอเดียที่ดีแล้วก็ชอบพูดชอบคุยเอ่อพูดหน้ากล้องได้แนะนำสิ่งแปลกๆใหม่ๆแตกต่างจากคนอื่นอย่างเงี้ยก็ถือว่าหนูมีต้นทุนที่ดี
เออ ถ้าสมมติว่าเหมือนคิดเหมือนพี่ออมเลยถ้ามีต้นทุนอ่ะไม่ต้องเรียนก็ได้แต่ถ้าแบบยังไม่มีต้นทุนอ่ะมันอาจจะจำเป็นที่จะแบบเออ
แต่ต้นทุนเนี้ยเรามีไอเดียมีความคิดแล้วก็เงินพ่อแม่เรามีเขาก็ลงทุนให้เราใช่ไหมคะแต่ว่าเราต้องมีไอเดียก่อนว่าธุรกิจของเราอ่ะจะประสบความสำเร็จได้ยังไงเราก็จะต้องขายไอเดียเนี้ยให้กับพ่อแม่ของเราซึ่งเป็นธนาคารแห่งแรกในชีวิตของเรา
นี่ นี่
ธนาคารแห่งแรกในชีวิตของเราค่ะ
ค่ะ
ทุนคนแรกคือพ่อแม่ไปถึงเวลากินแล้วป่ะของเราของได้แล้วไหม
แล้วก็ได้น้ำดื่มแล้วมาตอบข้อสอง
ได้นะถึงเวลา เออเดี๋ยวมาต่อข้อสองกันไป
อ่า อาร์ตกินอ่ะ
พี่อ้อมหายไปไหน
<laughs> มานี่แล้ว
อ๋ออยู่นี่
อาร์ตกินอะไร pink lemon และ pink lemonade
อ๋อเลมอนก็คือแบบน้ำน้ำมะนาวสีชมพู
ของแม่อ้อมนี่
อ่ะของแม่ของแม่
ช็อกโกแลต after two ค่ะที่ร้านเนี้ยเขาเป็นคาเฟ่ก็จะมีกาแฟแต่ว่าเรามาหลังบ่ายสองโมงแล้วไม่ทานกาแฟแล้วเดี๋ยวนอนไม่หลับอ่ะเราก็อนามัยนิดนึง
เป็นไงรสชาติ
แต่ว่าอันนี้หอมๆนะมันมีรสแบบเหมือนผลไม้สตรอเบอรี่ด้วยอ่ะเหมือนช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เลยอ่ะ
อ้าวเหรอ อ่ะให้พี่ออม present อันนี้ก่อน
มาชนชนชน
อันเนี้ยถ้าสมมติว่าแบบเรียนเครียดๆมาครับ แล้วแบบง่วงจังเลยไม่ตื่นเลยวันเนี้ยนี่ตื่นเลยอันนี้คือพูดแบบรีวิวแบบตามจริงตรงๆเลยอาร์ตเป็นคนไม่ชอบกินไอ้น้ำพวกเนี้ยเพราะว่ามันจะมีความสาบมะนาวอะไรเงี้ยอยู่อ่ะ
อย่างนี้เลย อืม
เออแต่ทีเนี้ยอันเนี้ยแบบเหมือนเขาเขาทำออกมาดีอ่ะมันกลมกล่อมมากๆอ่ะมันพอดีมากๆเลย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบว่าเป็นไซรัปหรือว่าเป็นเป็นสารที่มันไม่ใช่มะนาวสดๆอ่ะแต่อันเนี้ยอันนี้คือกินไปแล้วรู้เลยว่าแบบอ่ะมีอันสดอยู่ในนี้ด้วยนะอ่ะต่อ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 นี่วิชาการของเรายังไม่หมดพี่อ้อมเรามีความรู้เราต้องมีความรู้แล้วกินเราต้องมีความรู้ด้วยก็
โอ้ สำหรับลูก
เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าคนที่มีต้นทุนสูงๆอ่ะ
ๆมีต้นทุนที่มีเงินแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยว
ก็เหมือนพร้อมสนับสนุนนะพ่อแม่ก็พร้อม
พร้อมสนับสนุนอยู่แล้ว
ควรจะสนับสนุนลูกๆอะไรอย่างเงี้ย
คือ ถ้าแม่อ้อมก็จะแนะนำว่าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสนับสนุนไอเดียของลูกๆในการเริ่มต้นธุรกิจ การศึกษาไม่จำเป็นที่เราต้องแบบทุ่มเททำอย่างเดียวใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนเรียนเก่งๆอ่ะไม่ได้หมายความว่า
จะประสบความสำเร็จไม่จริง
จะประสบความสำเร็จเสมอไป คนที่เป็นผู้บริหารระดับ ซี อี โอ อย่างเงี้ย
ไม่จบก็มี
หรือจบแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เกรดสี่ล้วน เป็นผู้บริหารระดับสูง สามารถใช้คนได้แบบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่ามี skill คนละอย่างอ่ะแบบคนเรามันไม่จำเป็นจะต้องเก่งในแง่ของการเรียนซะทุกเรื่องอ่ะบางทีแบบเราจะมาเก่งในการใช้ชีวิตในการบริหารคนก็ได้
ใช่ ถูกต้อง
ทำไมมันดูมีความรู้จังวะ
มีเจ้าสัวดังๆรวยๆเป็นร้อยล้านพันล้านอ่ะเริ่มแรกอ่ะเขาก็ไม่ได้จบปริญญาตรีนะคะ อย่างนะ
สตีฟจ็อบส์
นี่โอ้สตีฟจ็อบส์หรือว่านาย
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นี่เรียนไม่จบเลยตอนแรกเลย
เอาเอาแบบ ใกล้ตัวเราอ่ะนายกบรรหารอย่างเงี้ยตอนที่ท่านเริ่มธุรกิจ
อ่าเอาเหรอ
ท่านเริ่มธุรกิจผู้รับเหมาก่อสร้างอ่ะท่านยังไม่ได้จบปริญญาตรีนะ
รอ เอานี่เป็นความรู้อีกอันนึงไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
นี่ แล้วพอเขารวยขึ้น
อืม
มีคนรู้จักมากขึ้นก็ไปเรียนเสริมเพิ่มเติม
อ๋อ นี่
จนจบปริญญาตรีแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นเจ้าสัวดังๆอย่างเงี้ยเจ้าสัวดังๆของธุรกิจพันล้านหมื่นล้านในประเทศไทยหลายๆคนลองไปดูประวัติได้เลยนะคะ
เช่น เขาก็ได้จบ
เขาไม่ได้จบปริญญาตรีก่อนแต่เขามีหัวธุรกิจแล้วคนบางคนเนี่ยเริ่มต้นจากเงินหลักร้อยหลักพันสมัยก่อนก็อาจจะหลักสิบด้วยซ้ำในการลงทุนธุรกิจแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จได้แต่ว่ามันก็ต้องประกอบด้วยหลายๆอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโอกาสการความอดทนความสู้งาน
เอาจริงนะ
ความขยันอะไรอย่างเงี้ย
ที่สำคัญที่สุดคือคือมานะเลยอะมานะคือความแบบความอดทนความสู้และไม่ยอมแพ้ในไอเดียของตัวเองที่จะทำอะไรเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง
ประมาณนั้นอะ
แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่แบบว่าพ่อแม่เขาอาจจะเป็นห่วงถ้าเกิดว่าลูกๆเนี่ยอยากจะไปหารายได้พิเศษในการไปทำงานร้านอาหารอะไรแบบนี้ค่ะเขา
อ่ะ นี่เคยมาแล้วนี่เป็นพนักงานเซเว่นเส้น เค เอฟ ซี พนักงานโอ้โหเนื้อย่างผมเสิร์ฟมาหมดนะครับเตา
แต่ว่าเขาจบถึงปริญญาโทนะคะ
ก็สู้เอา
เนี่ยงานไปด้วยเรียนไปด้วยเขาก็จบถึงโท
ใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษามีความสำคัญค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยากทำงานตอนที่อายุยังน้อยแล้ว เราจะทิ้งการศึกษา เราก็ไม่ต้องทิ้งการศึกษา
อ่ะต่อทีนี้ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่พ่อแม่ไม่ได้มีทุนล่ะเช่นชาวนาชาวไร่อะไรเงี้ย
แน่นอนอยู่แล้วที่ถ้าเราไม่ได้มีทุนมาก เราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องทำงานก่อนที่จะจบปริญญาตรี เราก็มุมานะทำงานหาเงินแล้วก็เรียนไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรียนเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือว่าเรียนมหาวิทยาลัยเปิดที่เขาให้ไปสอบอย่างเดียว เราอ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบอย่างเงี้ยค่ะ
มีตัวอย่างหลายๆคนเหมือนกันที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะปัจจุบันที่เขาดังๆอ่ะเขาไม่ได้เรียนสูงตั้งแต่แรกอ่ะเขาเรียกว่าเขาไม่ได้มีเงินตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่ได้เรียนสูงตั้งแต่แรกแต่เขาอาศัยการที่จะเรียนแบบที่พี่อ้อมบอกก็คือมหาลัยที่อาจจะไม่ต้องแบบไปเข้าห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงาน่ไปด้วยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งอ่ะที่ทำให้เขาแบบได้ทั้งเรื่องการศึกษาด้วยแล้วมันแล้วมันเป็นองค์ประกอบสำคัญมากที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในปัจจุบันได้อะไรเงี้ย
อืม ใช ไอเดียนะคะ ถ้าน้องๆเนี่ยสมมุติว่าอ้าวพ่อแม่เราเป็นชาวไร่ชาวสวนอย่างเงี้ย เป็นสวนมะพร้าวเราก็คิดเลยว่าเราจะทำยังไงอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะ มีเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยมีสาขาทั่วประเทศเห็นไหมคะหมื่นสาขาทาง ซี พี ก็แบบรวยมากเพราะอะไร เพราะว่าเขามีสาขาเยอะ เราจะทำให้สวนของพ่อแม่เราเนี่ยร่ำรวยขึ้นมาได้ยังไง
อืม ยังไงเออ
เออ นอกจากที่จะรอคนพ่อค้าคนกลางมารับซื้อที่สวนแล้ว เราก็หาคนมานั่งขาย แล้วก็วางไปเลย
นี่ไง
สิบ สาขา ห้าสาขาเอาจากถนนสายใหญ่
นี่ไง
ๆ ที่คนผ่านเยอะๆ ขายน้ำมะพร้าว เอาไปเลย เราก็นับไปเลยว่ามะพร้าวเนี่ยที่เราจะเอาไปลงแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย สมมุติ หนึ่งร้อย ลูก หนึ่งพัน ลูกหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็นับไว้แล้วก็จ้างคนเนี่ยเป็นรายเดือนใช่ไหมคะ หรือจะเป็นรายวันก็ได้ คือรายละเอียดเนี่ยเราก็ต้องไปหาความรู้ว่าทำยังไงเราถึงจะควบคุมธุรกิจของเราได้ เอาเราก็เอารถกระบะเนี่ยไปลงให้คนขายถนนสายใหญ่ๆ อย่างถนนพระรามสอง การถนนกาญจนาภิเษกเคยเห็นไหมคะ ที่อย่างอยุธยาเนี่ยเขาจะมีโรตีสายไหมอย่างนั้นนะคะนึกอ่าแบบว่า
เอามาเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งได้เลยอันนั้นน่ะก็คือเอานวัตกรรมของบ้านตัวเองอ่ะ
เขาก็จะมีเขาก็จะสิ่งที่เรามีอ่ะเราก็เอาไปวางเป็นจุดจุดจุดเลยขาเข้าขาออกวิ่งขาเข้ากรุงเทพก็เอาสักห้าจุดขาออก
อืม เอาวางไปดิ
จากกรุงเทพอีกห้าจุดเราก็มีสิบสาขาแล้วทีนี้เราก็เริ่มต้นจากสาขาเพียงห้าสาขาสิบสาขาก่อน
อืมมีงบเท่าไหร่ก็เท่านั้น
อีกหน่อยเราเออเราก็
ค่อยๆขยาย
ใช่เพราะเราต้องรับคนมาเป็นพนักงานขายให้กับเราเราก็ต้องมีมาตรการในการควบคุมอย่างเงี้ยชาวสวนมะปรางก็ทำนอกจากทำสองอย่างเลยนอกจากที่
นอกจากจะมีแค่มะพร้าว
พ่อค้าคนกลางมารับมะปรางจากสวนเราแล้วเราก็ขายเองด้วยแต่ถ้าเราขายเองเจ้าเดียวมันก็
มันก็ไม่ขยายธุรกิจไม่ยังไงมันขยายธุรกิจไม่เติบโตไงแล้วก็ต้องให้มันเอ
มันไม่เออมันไม่กระจายไม่ ไม่ cover ไงคือประชาชีนที่อยากกินมะปรางทั่วประเทศอะมีเท่าไหร่ถ้าเราขายเราเอารถกระบะออกไปขายที่ตลาดอะร้านเดียวเราก็ขายได้แค่ร้านเดียวแต่ถ้า
อให้มันเติบโตด คนก็รู้จักแค่นั้นด้วย
ใช่แต่ถ้าเรามี
การขยายธุรกิจของเราอ่ะคนก็จะรู้จากเราไปอีก
การขยายธุรกิจเนี่ยกระจายเป็นสาขาสาขาอย่างเงี้ยลูก
มันเป็นทั้งการสร้าง personal branding เป็นการสร้าง branding แล้วก็ขยายธุรกิจแบบโอ้โหแฟนชงแฟรนไชส์อีกโอ้เยอะแยะ
อ่า ใช่แล้วสม ถ้าหนูถ้าพ่อแม่เรามีสวนทุเรียนเอามีสวนผลไม้อีกสักอย่างแต่ว่าจำนวนการผลิตน้อยเรามีแค่ห้าไร่สิบไร่เรารู้เรื่องทุเรียนเราก็ไปหาเพื่อนบ้านที่เป็นที่มีไร่ที่มีไร่ทุเรียนนะมีสวนทุเรียนอีกอย่างเงี้ยอีกห้าไร่สิบไร่
สิ มาโคกัน
เออแล้วเราก็ไป
แบ่งเปอร์เซ็นต์
ขยายสาขาอย่างนี้ไงใช่ไหมอันเนี้ยก็เป็นไอเดียเล็กเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
ไอเดียและ สามารถเอาไปต่อยอดกับธุรกิจอื่นๆหรือว่าของที่ตัวเองมีได้ครับไม่ใช่แค่เฉพาะแบบเรื่องสวนเรื่องไร่จริงๆมันสามารถไปต่อยอดได้ทุกคนลองเอาไป
ใช่ทุกอย่างเลย
adapt ดู
ขยายได้ข้าวสาร
เยอะแยะบ้านเรายิ่งเป็นประเทศของกินอยู่
ได้ทุกอย่าง บ้านเราเป็นยังไงก็ยังเป็นเมืองเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เรามีอยู่แล้วน้องอ่ะจบมาใหม่ๆอย่างเงี้ยอยากสตาร์ทอัพอยากรวยอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากเป็นลูกจ้างเอาทำยังไงมองเห็นสิ่งที่ชาวบ้านใกล้ตัวเนี่ยสมมุติบ้านเราไม่มีสวนไม่มีไร่นาเราทำ
อู่น้ำอู่ข้าว ทำไง ต้องการ
marketing เก่งไหมเรามีต้นทุนไอเดียด้าน marketing เราลองไปดูว่าชาวสวนน่ะเขาต้องการอะไรก็เป็นไอเดียได้นะคะแล้วก็เรียนไปดูอย่าลืมนะคะเรียนหนังสือไปด้วย
เรียนครับเรียนครับคือต่อให้แบบอาร์ตก็เหมือนกันในแง่ของการแบบคืออาร์ตเคยไปเป็นครูฝึกสอนมาก่อนแล้วก็จะบอกทุกคนเลยว่าเฮ้ยสุดท้ายอ่ะถ้าสมมติว่า you มีโอกาสเรียนอ่ะเรียนเถอะแต่ถ้าสมมติว่าแบบ
ใช่
you แบบว่าเออคิดว่าการที่ไปทำงานแล้วมันจะ work กว่าก็ลองไปดูแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสที่จะกลับมาเรียนได้ก็อยากที่จะให้กลับมาเรียนเพราะสุดท้ายมันสามารถเอาไอ้ตรงเนี้ยมาใช้อะไรได้ในในเมืองไทยได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเมืองไทยเองก็ก็ต้องมีเหมือนตัวนี้เป็นใบเบิกทางในหลายๆงานอะไรเงี้ย ที่อีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามสุดท้ายช็อตเด็ดถ้าสมมุติว่าแบบอ่ะอย่างที่พี่อ้อมมองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็บ้านเรามันก็มีแบบเรื่องการเมืองเรื่องอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยพี่อ้อมคิดว่าระหว่างการเมืองกับธุรกิจอันไหนมันเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้
อ่า
gen ของผู้อาร์ตเนี่ยมันสามารถแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้แบบให้ประเทศเรามันโตขึ้นได้อะไรเงี้ย
อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ต้องไปด้วยกันเพราะว่าการเมืองก็หมายถึงการปกครองบ้านเมืองใช่ไหมการบริหารงานของรัฐบาลที่จะทำให้ทิศทางของประเทศเราเนี่ยสนับสนุนคนรุ่นใหม่ยังไงอย่างคนรุ่นใหม่อย่างน้องอาร์ตใช่ไหมคะมันก็ต้องเกี่ยวข้องกันคือการเมืองกับเรื่องเศรษฐกิจมันต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว
อ่า ไอ้นี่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 มีความแบบว่านี่มีความแบบว่าเป็นอาจารย์มหาลัยมากอะเนี่ยคือทรงแบบอาจารย์มหาลัยมากเลยชอบสอนเออแล้วชอบฟังมากเลยสนุกเอาพูดต่อ
ชอบ ชอบสอนค่ะ คือแบบว่า แต่ว่าไม่ได้มีอาชีพเป็นครูอาจารย์แต่ว่า
เป็นอะไร
เคยเป็น พี อาร์ Marketing ของโรงแรมค่ะเป็นผู้อำนวยการฝ่าย่สื่อสารการตลาดพีอาร์โรงแรม
เออนี่เป็น พี อาร์ด้วยนี ไม่ธรรมดานะนี่ นี่ไม่ธรรมดานี่
ก็เลยเป็นเหตุให้ชอบรีวิวอาหารรีวิวโรงแรมเพราะว่าพี่อ้อมอ่ะมีความรู้ด้านธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมสินค้าและบริการไม่ว่าจะเป็นอาหารห้องพักอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้หมดเลยเพราะว่าทำ
และโรงแรมเยอะ
พี อาร์ ก็จะต้องเขียนข่าวถ้าเกิดเขียนเวลาเขียนข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับธุรกิจของโรงแรมเราต้องรู้จริงเราถึงจะเขียนได้ไม่ว่าจะเป็นอาหารสปาอะไรเราก็จะรู้ไปซะทุกเรื่อง
สามารถไปย้อนดูได้
รู้
แล้วก็เยอะเรารู้เยอะเออมีประสบการณ์เยอะเรามีประสบการณ์เยอะสามารถย้อนดูได้ในคลิปต่างๆ
มีความรู้มีประสบการณ์
ก็อันนี้มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรากับพี่อ้อมมาสนิทกัน เพราะว่าพี่อ้อมอ่ะก็เหมือนกับเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบเออเรียนรู้ในเรื่องของการทำ marketing พี อาร์ อะไรเงี้ยจากที่เราไม่เคยรู้เลย เพราะว่าอาร์ตเองก็อยู่ในสายอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ไหม
แต่ว่าอาร์ตอะเขาจะเก่งด้านโซเชียลมีเดียเป็นคนรุ่นใหม่ไงคะพี่อ้อมอะเอ่อ
ไม่ก็ต้องมาแชร์กันไงพี่อ้อม พี่อ้อมก็จะมีประสบการณ์ของทางด้านการติดต่อผู้ใหญ่เอออาร์ตก็จะมีประสบการณ์ในการติดต่อในรุ่น
คนคนละ gen อ่า
Gen Y Gen Alpha Gen Z อะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อมก็จะ Gen นั้นเนี่ยมันก็ต้องมาแชร์กันไงฮะ
ใช่ เราก็เลยมาเล่นด้วยกันได้
นี่ไงครับ ไม่แล้วพี่อ้อมดูดิคือพี่อ้อมแบบเป็นคนแบบเข้าใจวัยรุ่นมากๆอ่ะแล้วแบบตั้งแต่เรื่องเมื่อกี้แล้วอ่ะคือพูดตรงๆว่าใครก็อยากได้เป็นแม่ก็นี่แหละมันคือแม่สมัยใหม่ ทุกคนก็ลองมาติดตามใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
แต่ว่านี้เรายังไม่จบเอ
<laughs> อันนี้ในวันนี้ไม่หมดอีกเออนี่คือเป็นแค่ออเดิร์ฟนะครับผม
อ เราต้องไปต่อกัน
เดี๋ยวต้องไปกินฮะ จริงๆวันนี้เราจะไม่ได้มีแค่ความรู้ เราจะมาแค่นี้ไม่ได้ เราจะมีการถ่ายรูปกันนี่ สถานที่มันสวยขนาดนี้ไม่ได้นะพี่อ้อม
นี่ ก็จะสอนแม่อ้อมโพสท่าสไตล์ Gen Y
ได้ เริ่มกันที่ฉากแรกเลยครับ เนี่ยตอนนี้เรากินน้ำหมดแล้ว แต่นี่มันคือแค่น้ำไง เรายังไม่หมดแค่นี้ไม่ได้ครับ
อืม เดี๋ยวเราไปโต้รุ่งกันเลยค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม เดี๋ยวเราจะไปกันที่
หมูปลาร้าร้านดังเลยค่ะ อยู่ที่ถนนราชดำเนินนะคะ
เอ่อก็รอดูนะฮะว่าทรงผมวันนี้นะฮะแนวเกาหลีนะแต่ก็จะไปจกอะไรกันก็รอดูนะครับผม
เกาหลี เดี๋ยวจะไปจกปลาร้ากันเลย
เอาจริงๆ ตอนแรกอะด้วยความที่พี่อ้อมรีวิวโรงแรมโรงแรมต่างๆที่แบบหรูมาก ไม่คิดเลยฮะว่าพี่อ้อมจะชอบกินปลาร้าเหมือนกัน นี่อุตส่าห์ทาดายกับพนันกับพี่พี่พี่พันธุ์เอาไว้ว่าพี่อ้อมอะไม่กินอะไรอย่างนี้หรอกแกต้องกินแบบพวกญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยพอ
และ กินได้พอกินได้ค่ะ
ว่าโอ้ผมเนี่ยชอบกินส้มตำปูปลาร้าพี่ก็ชอบเหมือนกันโอ้โห
ไอ้ที่ที่เห็นไปรีวิวโรงแรมอ่ะ
อาหารลอง
ถ่ายรายการงานล้วนๆ
เอ่อ
อยู่บ้านส้มตำ
เดี๋ยวเนี่ยรอดูความเรียวของ Aom Gen X นะฮะ
แล้วเราไปคุยกันต่อการเมืองเศรษฐกิจ
เออ
อ่า
เดี๋ยวจะมีน้องๆมาด้วย ไม่ใช่แค่ Gen X กับ Gen Y แล้ว เดี๋ยวจะมี Gen Z ด้วยครับผม ไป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 